สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Merry Magic นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Pick a Card ในหัวข้อคุณลักษณะพิเศษของคุณคืออะไรค่ะ ด้านหน้ามีไพ่เลือกทั้งหมด สาม ใบนะคะ คุณสามารถเลือกจากไพ่หรือว่า magnet ด้านหน้าไพ่ก็ได้นะคะ โดยกองที่หนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ เป็น magnet เจ้าหญิงผมสีน้ำตาลนะคะ กองที่สองนะคะ เป็น magnet Powerpuff Girl สีเขียวนะคะ กองที่สาม magnet เจ้าหญิงผมสีทองให้คุณเลือกกองไพ่ที่รู้สึกชอบนะคะ หนึ่งกอง แล้วเรามาฟังคำทำนายสนุกๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ เลือกกองไพ่ได้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมาเริ่มกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณคืออะไรคะ ใบแรกนะคะได้ Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบ เป็นรูปฮาร์ปี้นะคะ เป็นครึ่งผู้หญิงด้านบนแล้วก็ครึ่งนกด้านล่างนะคะ คุณลักษณะของคุณนะคะ ก็คือมีความเจ้าเล่ห์นิดๆนะคะ เป็นความมีความป่วนนิดๆนะคะ เหมือนกับ คุณลักษณะของไพ่เจ็ดดาบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ Wheelbarrow นะคะ เป็นในรูปก็คือเป็นกำลังขนดินนะคะ ไปปลูกดอกไม้นะคะ ก็คือคุณลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของคุณนะคะ ก็คือเป็นคนที่ ชอบอะไรเกี่ยวกับ สวนนะคะ งานเกี่ยวกับสวน หรือว่าชอบนั่งเล่นในสวนนะคะ หรือทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับ กิจกรรมในสวนนะคะ ปลูก ปลูกพืช ปลูกดอกไม้นะคะ ต่อมานะคะ <coughs> ได้ Heart นะคะ Homecoming นะคะ เป็นรูปเตาเตาผิงนะคะ แล้วก็เขียนว่า Homecoming กลับบ้านนะคะ คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อยู่กับบ้านเท่าไหร่นะคะ เออแต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณได้กลับเข้ามาที่บ้านเนี่ย ได้พบกับครอบครัวเนี่ย คุณจะมีการเหมือนได้เติมพลังนะคะ เนื่องจากคุณสามารถเป็นตัวเองแล้วก็ผ่อนคลายได้เมื่อคุณอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ได้ เจมินายนะคะ หรือว่าราศีมิถุนนะคะ สัญลักษณ์ก็คือเป็นเหมือนคนคู่นะคะ Multifaceted Balance Curious นะคะ คุณ มีคุณลักษณะพิเศษนะคะ ของราศีมิถุนนะนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีทักษะความสามารถนะคะ ที่หลากหลายมาก แล้วก็เป็นคนที่มีการสามารถปรับตัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความช่างสงสัยนะคะ ช่างซักถามนะคะ สามารถสื่อสารได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารทางศิลปะ สื่อสารทางการเขียนการพูดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ชอบเรียนรู้แล้วก็ชอบแบ่งปันนะคะ ความรู้ให้กับเหมือนแลกเปลี่ยนความรู้กับผู้อื่นนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เนี่ยเป็นเอ่อเหมือนฝาแฝดหรือว่าสัญลักษณ์เป็นคนคู่เนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความเข้าใจนะคะในคุณลักษณะข้อดีแล้วก็ข้อเสียของตนเองนะคะรวมถึงสามารถสังเกตเห็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆได้นะคะสามารถเชื่อมโยงไอเดียที่แบบมันดูยุ่งเหยิงเนี่ยคุณจะมีความสามารถในการเชื่อมโยง ไอเดียที่ยุ่งเหยิงให้มันเป็นภาพรวมได้แล้วก็สร้างเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ได้นะคะ รวมถึงนะคะคุณก็จะเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆนะคะ อืมแล้วก็เป็นคนที่เปิดกว้าง อืมมีความช่างสงสัยนั่นเองนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณนะคะอันนี้ได้เบอร์ยี่สิบเก้านะคะเป็นซัลเฟอร์นะคะซัลเฟอร์เนี่ยคือกลิ่นมันก็จะแรงมากเลยนะคะแต่ว่ามันก็ใช้ในการเหมือนกับเป็นส่วนผสมในเขาเรียกอะไรนะคะบ่อบ่ออาบบ่อน้ำแร่นะคะเป็นส่วนผสมที่ไว้ใช้แบบในการแบบผสมในน้ำแร่แล้วมันจะมีคุณละเอ่อคุณลักษณะในการรักษาดังนั้นเนี่ยคุณลักษณะของคุณเนี่ย คือ มีทั้งด้านดีและด้านเสียอย่างที่บอกว่าด้านด้านดีก็คือมีนะคะเป็นคนที่แบบช่างช่างสงสัยปรับตัวเก่งแล้วก็แบ่งปันความรู้กับผู้อื่นได้ดีไอเดียดีนะคะแต่ว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นคนที่แบบบางทีก็ไปป่วนคนอื่นนิดนึงนะคะก็แบบเจ้าเล่ห์มีความเจ้าเล่ห์บางทีถ้าต้องการแบบ จะแกล้งคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างนะคะอันนี้ก็คือคุณลักษณะพิเศษของคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรามาต่อคนที่เลือกกองที่สองกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สองหรือ Magnet Powerpuff Girl สีเขียวนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณคืออะไรคะ ใบแรกนะคะได้ Two of Coins นะคะสองเหรียญนะคะในรูปจะเป็น Doppelganger นะคะก็เหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะเหมือน มีเหมือน เหมือนเงานะคะเป็นเหมือนเขาเรียกคู่แฝดคู่แฝดที่แบบมีคู่แฝดที่ไม่ดีนะคะก็คือมีตัวตัวตนของคุณในยามปกติแล้วก็มีเหมือนส่วนที่เป็นด้านมืดของคุณนั่นเองนะคะก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือน มีทั้งอ่าพูดง่ายๆคือบางอารมณ์ก็คือจะอารมณ์เป็นคนแบบเหมือนปกตินะคะแต่บางอารมณ์เนี่ยก็อย่าให้แสดงด้านมืดออกมานะคะก็คือจะมีสองด้านคุณลักษณะพิเศษของคุณนะคะ ต่อมานะคะได้ nutrition นะคะคุณลักษณะพิเศษของคุณก็คือเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการผ่อนคลายชอบแบบสปาชอบ ดูแลแบบกายใจนะคะให้แบบได้รับการผ่อนคลายนะคะคุณจะเป็นคนชอบ ใส่ดูแล ร่างกายและจิตใจนะคะ ต่อมานะคะ ใบที่สามได้ Wiccan Rede นะคะ Ethos นะคะ เป็นเหมือนเซตความเชื่อนะคะ หรือว่าเป็นแบบคล้ายๆเป็นกฎนะคะ คนในโลกแม่มดนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณเนี่ย คือคุณจะมีความเป็น กบฏนะคะ ไม่ค่อยจะเชื่อ ตามกฎเท่าไหร่ เหมือนชอบแหกกฎนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยจะเชื่อในเรื่องของแบบ การปฏิบัติที่คนอื่นเขาปฏิบัติเนี่ย คุณก็จะมีความคิดที่แบบค่อนข้างจะ เป็นกบฏนิดนึง จะไม่ไม่เชื่อสิ่งที่เขาปฏิบัตินะคะ อืม แต่จริงๆแล้วถ้า เหมือนกับบางทีก็จะหัวดื้อ ค่อนข้างหัวดื้อนิดนึงนะคะ อันนี้คือคุณลักษณะพิเศษของคุณนะคะ ต่อมานะคะ ได้ First House นะคะ Self Body Presence นะคะ แล้วก็ในรูปก็จะเป็นราศี เอ่อ ราศีเมษนะคะ Aries นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับ First House เนี่ยเป็นเหมือน เอ่อ ลักษณะภายนอกที่คนอื่นเขาสังเกตเห็นคุณนะคะ เป็นเหมือน first impression หรือว่า เป็นสิ่งที่ส่ง เขาเรียกนะคะ สิ่งที่คนอื่นมองเห็นแล้วก็จะประทับ ลงไปในใจของเขาว่าคุณเป็นคนลักษณะยังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งราศีเมษเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นนะคะในตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่คนอื่นสังเกตเห็นนะคะ ต่อมานะคะ ก็ได้เบอร์ไปสุดท้ายนี้ได้เบอร์ห้าสิบหกนะคะ ได้ against nature นะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบควบคุมนะคะ ซึ่งบางเรื่องมันอาจจะควบคุมไม่ได้ แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีลักษณะพิเศษคือเหมือนกับ ไม่ไม่ชอบตามกระแส แล้วก็ชอบควบคุมให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะคะ อันนี้ก็คือคุณลักษณะพิเศษของคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาต่อกับคนที่เลือกกองที่สามกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็จะเป็น เจ้าหญิงผมสีทองนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณคืออะไรนะคะ ใบแรกได้ Four of Swords นะคะ เป็นรูป Bigfoot นะคะ เป็นเหมือนสัตว์ในตำนานที่เหมือนกับว่าเท้าใหญ่นะคะ กำลังนอนหลับพักผ่อนอยู่ในถ้ำเลยนะคะ อ่า คือคุณลักษณะพิเศษของคุณเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคุณเป็นคนที่แบบ ชอบผ่อนคลายนะคะ ชอบพักผ่อนผ่อนคลายนะคะ ไม่ไม่ชอบทำอะไรที่แอคทีฟมากนะคะ ต่อมานะคะ ได้ Peace นะคะ เป็นคนที่ชอบความสงบนะคะ ไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้ง แล้วก็ถ้ามันมีเรื่องที่ต้องแบบ เอ่อ ทะเลาะกันเนี่ย คุณก็จะใช้ทักษะ คุณจะมีทักษะในเรื่องของการเป็นนักการทูตนะคะ แบบประนีประนอมให้มันไม่เกิด เอ่อ ปัญหากระทบกระทั่งกันนะคะ ก็คือชอบอยู่แบบสงบสงบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ Scrying Mirror นะคะ Shadow นะคะ อ่า ก็คือ เอ่อ คุณเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนจริงๆยังมีศักยภาพที่ยังมีบางเหมือนกับคุณยังมีศักยภาพที่คุณยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ เหมือนกับคุณก็เหมือนกับเหมือนชอบชิลๆนะคะ จริงๆคุณเนี่ย มีมีศักยภาพที่ยังเก็บกักไว้นะคะ ที่ยังไม่ได้ปลดปล่อยออกมานะคะ เหมือน shadow เหมือนเงานะคะ เหมือนมันมีแบบพลังงานบางอย่าง ถ้าคุณเหมือนกับ ถ้าคุณได้มองเห็นเหมือนมองรอบรอบรอบด้านของคุณนะคะ ว่าแบบมีทั้งข้อดีข้อเสียอะไรแล้วคุณนำมาใช้อย่างเต็มที่เนี่ย คุณก็จะแบบ มันจะมีเหมือนปล่อยของได้อีกเยอะอะมากกว่านี้อะค่ะ ต่อมานะคะ Square Competition Tension Disharmony นะคะ อ่า อันนี้ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือคุณเนี่ย ถ้าโดยลักษณะนะลักษณะพิเศษก็คือคุณจริงๆคุณไม่ค่อยชอบแบบ เขาเรียกอะไร ไม่ค่อยชอบแบบต้องขัดแย้งกับผู้อื่นนะคะ ชอบแบบชิลๆ แต่ว่าบางทีเนี่ย มันชีวิตมันก็เหมือนก็ต้องผลักดันคุณให้ต้องไปแข่งขันต้องต่อสู้นะคะ เหมือนเหมือนน้ำที่เดือดอะ เหมือนคุณ คุณจะเลือกที่จะเพิกเฉยมันน้ำเดือด หรือว่าคุณจะจัดการมันเลย หรือว่ารอให้น้ำมันเดือดผุดออกมาจากหม้อแล้วคุณค่อยไปจัดการ คือสุดท้ายแล้วยังไงคุณก็หลีกหนีไม่พ้นนะคะ ที่จะต้องมีการแข่งขัน ที่จะต้องมีการไปเผชิญกับ เขาเรียกความขัดแย้งนั่นเองนะคะ คุณลักษณะพิเศษของคุณก็คือ อาจจะ รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยไปจัดการนะคะ ต่อมานะคะ ได้เบอร์ ห้าสิบ เอ๊ะ ได้เบอร์แปดนะคะ โทษทีค่ะ อันนี้ก็คือได้ยูเรนัสนะคะ เป็นเหมือน Tower นะคะ ก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือคุณเนี่ย ไม่ถึงจะไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยก็ต้องเจอกับคุณลักษณะพิเศษของคุณก็คือคุณจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือบางอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ จริงๆ คือคุณจะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้นะคะ อืม เหมือนคุณมีคุณลักษณะของ การเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็คือคุณลักษณะพิเศษของคุณนั่นเอง ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ